สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่แกรนคานาเรียนะครับผม ก็จะเป็นล็อกๆนะครับ ให้เช่านะครับ แล้วแต่นะ จะมาเป็นรายเดือน หรือว่าครึ่งเดือน ครึ่งปีก็ได้นะครับผม นะครับ มีหมดเลย นี่ดอกไม้สวยๆนะ แต่ให้ดูทุกคน น่าพักมากเลยนะ เดินเร็วไปนิดนึงนะครับ ร่มรื่นมากนะครับผม ส่วนผมอยู่หลังที่1เลยนะครับ อันนี้กำลังจะไปหาซื้อน้ำนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เองนะครับ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะทุกคน ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็เลยได้โปรโมชั่น ดูเฟื่องฟ้าสวยไหมทุกคนดู โอ้ดูสวยมากเลยทุกคนเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาถ่ายรูปกันวันหลังเนาะ อันนี้ก็จะสวยมาก
Hier haben wir eine Liege vom Pool.
อันนี้สระว่ายน้ำนะทุกคนนะ สวยมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอตัวไปซื้อน้ำก่อนนะครับ